สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนท่านสมาชิกทุกท่านครับ วันนี้ผมลือครับ แล้วก็เสียงมนุษย์ลุง แล้วก็พี่เกียงนะครับ วันนี้ประจวบเหมาะวันดีก็ลงมาจากเหนือ เสกก็ลงมาจากเชียงราย แล้วก็ผมลงมาจากเชียงใหม่ ด้วยวัตถุประสงค์เดียวกัน คือจะมาร่วมกันพัฒนากับพี่เกียง แล้วก็แบ่งปันสายพันธุ์พี่เกียงไปนะครับ
อืมครับผม
เนื่องจากช่วงนี้กระแสเขาดีเนาะ
ใช่ มีโอ้โหตัวเก่งเยอะเลย
กระแสเขาดีแล้วก็ พัฒนามาเงียบๆคนเดียว2 ปี 3 ปีมานี่นะอยู่เงียบๆมาแล้วก็มาพอสถานการณ์บ้านเมืองมันคลี่คลายนะครับ ก็ ตุมตามขึ้นมาเมื่อปลายปีที่แล้ว นะเมื่อปลายปีแล้วก็สืบเนื่องมาจนถึงปีนี้ ก็ลูกไก่พี่เกียงที่ เพาะออกมา ไปชนแพงไปชนล้านนะครับ
ชนล้านครับ
แล้วก็ชนะแบบติดตาเลย
โหคนตามเยอะ
หลายคนก็คงทราบแต่สำหรับหลายคนที่ยังไม่ทราบก็ตัวนี้ก็คืออะไรพี่
เป็นวาซาบิ เป็นพ่อเขาเป็น9 ล้านแม่ทัพต่อแดง ครับ
กับแม่อะไรพี่
แม่เป็นสายมังกรดำ
อ๋อไอตัวชนะล่าสุดใช่ไหมครับตัวนั้น
ใช่ใช่ใช่
ก่อนดำ
ก็ด้วยความที่เป็นสายของ ท่านสสเนาะมันก็เน้นเรื่องเบอร์แข้งอยู่แล้ว
ใช่
ซึ่งพี่เกียงเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่อันนี้ต้องเกริ่นย้อนความไปนิดนึงเป็นคนที่มีความเป็น brand loyalty สูง
ถูกเลยอันนี้ยกให้
<laughs> ไม่เอาสายอื่นเข้ามาทำก็เป็นโกเซมร้อย
ใช่ใช่ครับ
ก็ออกมาก็เป็นไก่เบอร์แข้งที่โหดมากนะ
อืม
อย่างที่เราได้ชมคลิปกันไปก็ ถึงกับมีการสูญเสียชีวิตกันนะ มันก็เลยเป็นอะไรที่โหดอะแล้วอย่างเสี่ยเอ็กนี่ก็ต้นตำรับ
อืม
ความคมของทางแม่สายอยู่ละอย่างผมก็สืบทอดเข้ามาอีกทีหนึ่งคือนี่คือเจ้าของพายุ นะครับแล้วผมก็เป็นคนเอาพายุมาพัฒนาต่อ นะครับก็เลยมองถึง
สิ่งที่ขาด
สิ่งที่มันก็มองถึงสิ่งที่ขาดนะครับ
เราขาดอะไรนะ
ก็ถามว่า
คิดว่า
ขาดเบอร์แข้งไหมก็ไม่ได้ขาดหรอกแต่ว่าเราก็อยากได้ที่มันเพิ่มขึ้น
อืม ใช่
แต่ว่าแข้งหน้าผมว่าเราเหลือล้นนะตอนนี้
ใช่
แล้วเรามามองที่คนที่พัฒนามาอย่างจริงจังอย่างพี่เกียงเนี่ย
อืม
ตรงนี้กี่ปีพี่
ตรงนี้สี่
4 ปี
ปี3 ปีกว่า
เท่าพอๆผมเลยอ่ะอืมผมเริ่มกับพี่เกียงเริ่มอ่ะพอๆกันนะ
หมายถึงเริ่มที่นี่ไง
เข้าใจแต่ว่าเรื่องไก่พี่เกียงต้องมาก่อนผมแล้ว
เพราะว่าทำอยู่ที่ปทุม2 ปี
ใช่
ปีกว่าสองปี
ตอนนั้นผมยังได้ไปเที่ยวหาพี่เกียงที่ปทุมอยู่เลยตอนนั้นน่ะเออ
ใช่ใช่ตอนนั้นไก่น้อย
แล้ววันนี้เราก็ มีมติด้วยกันทั้งพันธมิตรมนุษย์ลุงนะครับในกลุ่มพันธมิตรมนุษย์ลุงเนี่ยก็เป็นทีมงานทางเหนือก็จะประกอบไปด้วยทางผมทางเสเอกแล้วก็ทางน้องๆประธานทางพลังหนุ่มเสวีแม่สายนะครับแล้วก็ พี่ออสนะครับก็มีความเห็นกันว่าเราจะต้อง
ครับ
มีสายพี่เกียงไปอยู่ใน ของเรา
ใช่
นะครับก็คือสายท่านสสนั่นแหละนะครับก็เลยได้นำแม่ไก่มาฝากผสมพี่เกียงสองแม่ด้วยกัน นะครับก็เป็นแม่
แม่ขาว
ไทยแม่ขาวคือแม่คู่เกิดสปริงแม่เจ้าไทเป
ใช่ที่เพิ่งจ่ายลูกชนล้านไป
ตัวชน เพิ่งจ่ายลูกชนล้านไปนะครับแล้วก็อีกแม่หนึ่งก็คือเป็น Limited Edition ของหายากนั่นก็คือเซนทอร์แม่หมุนบ้านใหม่ นะครับที่มาฝากผสมกับวาซาบิซึ่งเราเห็นการจ่ายลูกของวาซาบิแล้วเนี่ยเราก็ มันถ้า
มันไม่ได้อ่ะช่วงมันต้องมาตอนนี้
นะ ถ้ามีแข้งอย่างนั้นอีกทีหนึ่ง
<laughs> เอออะไรอย่างเงี้ย
เตะด้วยมีแข้งเงี้ยนะ
อืมใช่
มันเป็นจินตนาการใครมันนะครับ
ใช่
แต่ว่าด้วยความที่เราสนิทสนมกันอยู่ก่อนแล้ว แต่ด้วยที่พี่เกียงไม่ได้เข้าไปร่วมวงด้วยเพราะด้วยความที่พี่เกียงมีความเป็นแบรนด์เลยโลโยตี้สูง
ที่สูง
นะครับก็คือ ความตั้งใจของพี่เนี่ยคือจะทำโกเซมร้อยอย่างเดียว
อืม
ใช่ครับ
แล้วก็ประสบความสำเร็จนะ
อืม
ก็ เราเดินตามผู้ประสบความสำเร็จ
ชื่นใจไหมพี่
ดีนะผมว่าดีเพราะว่าทำแล้วขายได้ <coughs> หนึ่งทำแล้วขายได้สอง
อืม
จากที่เมื่อก่อนเนี้ย คนรอบข้างเราไม่ยอมรับพี่
อืม
เขามองว่า บ้าซื้อไก่หมื่นล้านห้า
อืม
ซื้อมาทำไมซื้อแม่ล้านห้ามันจะเพาะมันจะใช้ได้เหรืออะไรประมาณเนี้ย
อืม อืมอืมอืม
แต่วันเนี้ย คนรอบข้างเรา เขาอยากได้ของเราไปเล่นแล้ว
ครับ
คือเรา ที่ต้องฝ่าฟันเนี่ย ทำไก่เนี่ยต้องฝ่าฟันคนที่ <coughs> จะดูถูกเราก่อน
อืม
แต่วันเนี้ยเราก้าวข้ามมาผมมองว่า คนเริ่มยอมรับ
อืม
คนที่เริ่มยอมรับเริ่มอยากได้ของเราไปพัฒนา
ถ้าพูดผมถามในมุมของคนไม่รู้นะพี่
ครับ
ผมก็มีสายโกเซมเหมือนกัน
ครับ
ทำไมผมยังไม่ประสบความสำเร็จเหมือนพี่เกียงพี่เกียงมีเคล็ดลับอะไรไหม
ก็ไม่มีเคล็ดลับอะไรเลย ก็ ตัวไหนของท่านสสดี ก็ไปตามซื้อมา
<laughs> คือ เอา เคล็ดลับก็คือซื้อนั่นแหละ
ก็
ซื้อ
คือซื้อตัวดี
ครับ
ซื้อตัวดีแม่ทับตัวแดงเป็นแม่เบอร์หนึ่งของโกเซม
ครับ
เราอยากได้ก็ซื้อ
ครับ
มังกรดำจ่ายลูกดีอยากได้ก็ไปซื้อ
ครับ
เป็นแจ้9 ล้านท่านสบอกจ่ายลูกเก่งเราก็ซื้อ
ครับ
พอ <coughs> เป็นยังตระกูลแม่ทัพซึ่งตอนนั้นแม่ทัพตาย
อืม ครับ
ซึ่งผมเนี่ย คือ เราเดินมาทางแม่ทัพละเป็น
อืม
อืม
เบอร์หนึ่งที่เราไม่มีไม่ได้ละผมก็เลยไปขอท่านสสแล้วท่านสสเขาท่านก็เมตตามองและเล็งเห็นว่าเฮ้ยแม่ทัพผมตาย
อืม อืม
แล้วก็ยังไม่ได้ลูกท่านก็เลยบอกว่าเอานี่ไปทำไปพี่เกียงทำจะได้เป็นอาชีพ
อืม อืม
เป็นอะไรที่นั่นแล้วผมก็เพาะไม่ได้เยอะมากก็เพาะแค่ประคองว่าเขาจ่ายลูกดีไหม
อืม
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย คืออย่างมังกรดำเนี่ยเราเห็นการจ่ายลูกเพราะว่ามังกรดำเนี่ยเราเห็นลูกแล้วถึงซื้อพ่อ
อืม
ครับ
แจ้เกาล้านเห็นลูกถึงซื้อพ่อ
อืม
อืม
อย่างกับตระกูลแม่ทัพเนี่ยเราไม่เห็น
อืม
อืมอืมอืม
เราก็ต้องเอามาลองก่อนแล้วดีค่อยทำ
อืม
อืม
เยอะแต่ตอนเนี้ยผมมองว่าเขาดีถึงดีมาก
อืม อืม อืม
ไม่ผิดกับที่ว่ามันเขาเป็นลูกของแม่เบอร์หนึ่งของโกเซมฟาร์ม
อืมอืม
เพราะอย่างวันชนกับวันชนร้านนะ
ครับ
ไอ้คนข้างๆบอก ของเขาเป็นต่อตั้งแต่วันเริ่มเปรียบเลยยัน
อืม
ตามไล่ต่อตลอดเลย 21 215อย่าไปยันเกือบ52อ่ะ
อืม อืม
คราวนี้ ผมบอกเฮ้ยไม่ต้องกลัวหรอกของเราก็ เบอร์หนึ่งของโกเซมอยู่แล้ว
อืม
เป็น9 ล้านก็คือเขาก็เบอร์หนึ่งอยู่แล้ว
อืมเบอร์หนึ่งอยู่แล้ว
อ่าอ่า
แล้วไอ้แม่ทัพด้วย
อ่าเบอร์หนึ่งกับเบอร์หนึ่งอ่ะ
คือเบอร์แข้งจิตใจแล้วก็ทุกอย่างเขามีอยู่ในนั้นแล้วผมบอกเฮ้ยไม่ต้องกลัว
อืม
ผมก็ใจดีสู้เสือเพราะว่ามันเป็นไก่ตัวตีล้านตัวที่สองของผม
ครับ
อืม
อืมตั้งแต่เพาะไก่มา
ใช่
อืม
อืม
อันนี้ก็ สู้แต่ครั้นี้เขาก็ไม่ทำให้ผิดหวังก็คือ
ไปจังไปจังซุ้มดีด้วย
เออ
อ่าไปจังตัวเก่งด้วยเรื่องของเรื่องพวกเยอะไหมนาทีนั้นตอนได้คู่
ไม่มีพวกเลย
เดิมพันเหลือไหม
ไม่มีใครแบ่ง
ไม่มีใครแบ่ง
เออ พอ พอวันชนขึ้นมาเป็นไงตื่นเต้นไหมพี่
ก็ คิดว่าเราต้องสู้เพราะว่าผมเดินมาขนาดนี้แล้ว <coughs> ผมต้องสู้ได้ต้องผมคิดว่าของผมเนี่ยมันต้องสู้ทุกซุ้มละ
อืม
ณชั่วโมงเนี้ย
อืม
ด้วยศักยภาพด้วยสิ่งที่ผมดำเนินมาคัดแม่ไก่ คัดพ่อไก่ แล้วก็ สร้างขุมกำลังตอนนี้ผมมีอยู่600ล็อก
อืม
แม่ใช้แม่พันธุ์600ตัว
พอเราเห็นการจ่ายลูกของแต่ละพ่อนะพี่
ครับ
พี่เลยเดินหน้าทำต่อแบบเต็มกำลังถูกไหม
ใช่ก็อย่างกับจุก RPG เนี่ยมันเป็นเมื่อก่อนก็เป็นเบอร์2ของโกเซมฟาร์มที่ผมซื้อมา500,000
ครับ
แล้วท่านสสซื้อกลับไปล้านหนึ่ง ตัวนั้นก็
แม่ทัพแม่มือปืนใช่ไหม
คือก็คือ ผมก็ไปตามลูกจุกมา
อืม
จุก RPG มา
จุก RPG นี่เป็นจุกบวกแม่มือปืน
ใช่
อ่า
ทีนี้จุกเนี่ยมันเขาก็ไปเก่งกับ ผมก็มาทำไปทำมาผมรู้ละมันเก่งกับสายนี้
ครับ
เราก็เข้ากับสายนี้
รอบแรกก็มีลองผิดลองถูกอยู่
คือตอนแรกต้องหว่านแหก่อน
อืม
ครับ
ผมก็จะหว่านแหเลยว่าเฮ้ยทำกับทุกสายที่เรามีก่อน
อืม
อืม
แล้วก็ไปมองว่าเอามาปั้มดูเตะดู10ตัวมันใช้ได้กี่ตัว20ตัวใช้ได้กี่ตัวแล้วพอมัน เรามองแล้วว่ามันจะเก่งกับสายไหนแล้วปีนี้ให้ว่ากัน
อืมตอนนี้จับทางถูกแล้วใช่ไหมจุก RPG เนี่ย
จุกเขาจะไปเก่งกับสายปิ่น
อ๋อ
อืม
ถ้าติดปิ่นนี่มันไม่ต้องสืบก็คือ
ปิ่นอะไรฮะปิ่นคีรีหรือปิ่นเพชร
ปิ่นได้หมดเลยปิ่นเพชรปิ่นคีรี
อ๋อ
<coughs> คืออย่างกับแม่อื่นเนี่ยเราต้องไปมองว่าเขาชนยังไงแต่ถ้าติดปิ่นปุ๊บนี่ 80% 90% คือขายได้ 15,000 เพราะตอนหลังผมมาขายไก่คัดผ่าน มันเยอะ
อืม ตัวที่ไปชนร้านคือเจ้าชิโนบิเนี่ยก็คือไก่ขายคัดผ่าน
ขายไป 15,000
ไม่มีคลิปด้วยใช่ไหม
ไม่มี
แล้วก็
ตอนนั้นปีกยังหลุดอยู่เลย
อ
อืม
ปีกก็ยังไม่เต็มเพราะว่าเขาเป็นลูกค่อมพอเขาเป็นหนุ่มแล้วเขาก็หลุ
ืม ครับ
ดซ่อมเลยแล้วก็ผมก็ อยากเห็นก็เตะมันทั้งหลุดงั้นแหละ
อ่า
พอเห็นปุ๊บ พอดีพี่เขาสั่งไว้ว่าถ้าเจอไก่แข้งดีเนี่ยบอกเขาหน่อยผมก็บอกพี่
อืม
มันแข้งดีนะพี่เอาลองไปเล่นไหมแต่
อืม
เขาก็ไปชำอยู่นานนะเกือบ2 เดือนนะเดือนกว่านะถึงจะได้เตะ
ครับ อ
อืมื
ม
แล้วก็เที่ยวแรกก็เขาก็บอกมันก็ไม่เท่าไหร่นะแต่ก็มีแข้งดี
อืม อืม
ครับ
แต่เขาก็กล่อมมาเรื่อยกล่อมมาเรื่อยเขาพัฒนาขึ้นเรื่อย พัฒนาจนได้ไปชนเงินพันเงินหมื่น
เอาไล่ลำดับจากเงินพันเงินหมื่นก่อน
แล้วก็พอเงินหมื่นปุ๊บก็โดดร้านเลย
อืม
ไฟเงินหมื่นนี่คือฮานะ
ก็ต้องใช้เงินหมื่นนี้เขาไปเจอกับไก่หลุดบ่อน
ครับ
คือ
หลุดมาจำนั่นแหละ
อืม
ปั้มวันจันทร์ ปั้มวันจันทร์ก็คือวันอาทิตย์เนี่ย ไปไล่ไม่ได้คู่
อืม
ครับ
เป็นรอง 15-1
ฮะ
เป็นรอง 15-1
ชิโนบิเนี่ย
ใช่ เป็นรอง 15
ไฟเงินหมื่นนี่นะเป็นรอง15-1
ใช่แล้วก็อันสองเนี่ย เป็นรอง7
ครับ
เขาไปชนะตอนเป็นรอง8
ชนะทั้งที่เป็นรองเนี่ยนะ
ใช่เขาฟับเดียวก็พับเดียวนิดไม่เอาเลย
อื
อ๋อลงไปดิ้นเดี่ยวๆเลย
ม
ใช่
อื
แล้วพอมาเที่ยวสองก็ไปตีเงินหมื่นอีก
อ๋ออันนั้นเที่ยวแรกใช่ไหมที่ไปลอง15-1ก่อนนั่นน่ะ
ใช่เที่ยวสองเขาก็เป็นรองอีกเป็นรอง3-2
ครับ
7-4 2-1
ครับ
ไปยังเกือบสามอ่ะ
ครับ
ก็อันสองเหมือนกันเอ้ยมันชนะอันสาม เขาก็ตีตีถ้าไม่ให้สู้เลยตีหักหักยืนไม่ได้
พอเริ่มแก่งขึ้นมา
ใช่
ไฟสามก็มีคนตามซื้อกันหลายแสนใช่ไหมไฟหมื่นเนี่ยไฟสองเนี่ย
มียันตามซื้อที่หน้างานแล้วก็โทรมาหาผมให้ซื้อให้
ครับ
ในราคา200,000
อืม
ผมก็บอกพี่มีคนให้200,000ให้เขาไหมผมก็บอกให้ไปเถอะ
อืม อืม
ไก่มันผมก็คิดว่ามันสุดแล้วนะ
อืมอืมอืม
อ่า
แล้ว เขาก็บอกอุ้ยพี่วันนั้นเขาให้ผมตั้ง300,000ผมยังไม่ขายเลย
อืม
คือซุ้มเนี้ยเขาก็บอกว่าผมก็ตามหาไก่เก่งเหมือนกัน
อืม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 
ก็สรุปแล้วว่า ชุดนั้นไม่ได้ขาย
อืม
ก็ไปเลี้ยงชนร้านเลย
นี่เราต้องไปหาเขาไหม
ก็ เขาก็อยากให้เราไปเที่ยว
อ๋อได้อยากไปเหมือนกันอยากไปอาจจะมี EP ต่อไปนะครับไปเที่ยวซุ้มของเจ้าชิโนบินะครับก็เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์หน่อยว่ามันมีความเป็นมายังไงสามไฟตีล้านเลยไก่ค่าตัว15,000นะครับก็
อืม
น่าจะได้ไป
อืม
นะ แล้วก็ชนเป็นไงเอฟเฟกต์หลังจากไฟนั้นเป็นไหม
ก็ เขาก็อยากตีอีกอยากชนอีกจะเลี้ยงตอนเลี้ยงชนแต่ส่งรูปไปก็
อืม
เขาเห็นรูปเห็นซุ้มแล้วก็
จำได้ว่าไง
ผมว่า
<laughs> ว่าหาตัวตียากอ่ะ
เขาบอกมันไม่มีใครเอา
อื
<laughs>
เห็นทางสตะวันแดงผมไม่มี
ม
อืม
ใครเอาก็เลยตอนนี้ก็เลยบอกเขาบอกว่า
ทำพ่อก่อนเหรอ
หาคู่จนยอมแล้วอะ หลายหลายหลายนัดแล้วอะเพราะว่ายังนัดวันนั้นอะมันไม่เจ็บเลย
อืม
ครับ
มันไม่เจ็บเลยมันก็แค่เหมือนมันไม่เจ็บอะ
อืม
พอไม่เจ็บเขาก็
เลี้ยงต่อได้เร็ว
อีกอาทิตย์หนึ่งก็เลี้ยงต่อได้เลยก็เท่าอีก
อืม
จากวันนั้นอีก3 อาทิตย์ก็ชนได้
ก็ชนได้
ก็ตั้งแต่วันนั้นน่ะตั้งอีกอาทิตย์หนึ่งก็หาคู่มาตลอด
อืม
แต่ว่าล่าสุดโทรมาบอกผมแล้วว่า น่าจะไม่ได้ตีละ ไม่ได้คู่
อืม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  แล้วทีนี้ อันนี้มันคือลูกวาซาบิเนาะพี่
ใช่ครับ
แล้วลูกพ่ออื่นเป็นยังไงบ้างครับ
ลูกพ่ออื่นก็ตอนเนี้ย ผมคิดว่าอย่างกับ อย่างทองลากาก็จ่ายลูกดี
ครับว่า
ปิ่นแม่ทัพ
ปิ่นแม่ทัพ
แล้วก็อย่างกับจะทำเงี้ยเขาจ่ายลูกน่าพัฒนา
ครับ
ที่ผมบอกก็จะทำเนี่ย
จะทำมันจะเข้ากับสายทางพายุแล้วเนาะก็สวย
เข้าง่ายครับเข้าง่าย
อืม
ผมว่าเป็นคนที่มือใหม่เนี่ยพัฒนาง่าย
พัฒนาง่าย อ่า
เท่าที่เราเตะดูนะ
ใช่
เขามาครบมีแข้งหน้ามีเหลี่ยมมีขยับมีเบอร์ครบอยู่เดินได้ถอยได้
ครบเครื่องอยู่ ใช่ ใช่
แล้วส่วน ส่วนจากพวก แจ้บางแพ
อืม
ครับ
แจ้บางแพก็เป็นไก่ที่เบอร์แข้งมหาโหด
อืม
อืม
มหาโหดผมมองแล้วว่าผมมีขุมกำลังอย่างเงี้ยแล้วล่ะ มันพัฒนาง่ายละ
อืม
แล้วก็อย่างกับแล้วตอนนี้ ตีซอนซึ่งเป็นไก่ที่มาแรงไม่หยุด ซึ่งปกติผมซื้อไก่มาตัวหนึ่งก็ <coughs> จะดังแค่ช่วงซื้อแล้วก็รอลูก
อืมแรกๆอืม
ครับ
แต่เป็นตีซอนเนี่ย คนถามซื้อกันตลอดไม่ซา
อืม
แต่ยังโตเตะไม่ได้ใช่ไหม
อืม
ยัง
อ๋อ
แต่มีคนเตะได้แล้ว
อืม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 
คือที่ทำชุดแรก ที่ทำชุดแรกจากที่ท่านต่อด้วย
อืม
ที่ไปฝากผสม แล้วก็ที่ผมเนี่ยเขาก็เริ่มเตะเอามาลงวันนี้ก็ไปกันลามทุ่งเลยบอก
อืม อืม
ตีแผลระเบิดระเบ้อตีบวมแตกเละเทะหมด
ส่วนมากมันจะออกสไตล์ไหนพี่ลูกตีซอยอันนี้ถามเพราะผมไม่รู้
ก็มีแข้งหน้ามีแข้งหน้ามีโยนมีนั่นแต่ตีตอนนี้ผมเห็นเลยนะพอเล็กๆอ่ะ ผมว่าขึ้นแผลเลย แล้วก็มีเตะหนอกสกัดแล้วก็ขึ้นแผล
อืม อืม
ขึ้นหู
ใน ฐานะ breeder นะครับไม่ได้เป็น breeder นะ มองสายไหนของพี่เกียงว่ามันจะเข้ากับสายที่เราทำมากที่สุดครับเซครับ
ที่ง่ายที่สุดใช่ไหม
อืม
ผมมีในใจแล้วครับถึงมาวันเนี้ย
อ่า
<laughs> เป็นเหตุเนี่ยที่ได้มาดูด้วยตัวเองเพราะว่าเรื่องคัดไก่มันต้องดูกับตาเนาะมันปากคัดไม่ได้ก็พอดีมาธุระก็แวะมาชวนพี่ลือมาว่าต้องมาละก็
เออ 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 อืมอืม
<coughs> ผมเนี่ยก่อนมาเนี่ย ยังไม่ได้รู้เห็นเชิงชนอะไรเนาะแต่รู้แหละพี่เกียงได้อะไรมาบ้างเนี่ย สิ่งที่ผมมองมันนานนะหลายเดือน ก็คือจะทำเนี่ยแต่ว่าจะทำเนี่ยกับอะไรเนี่ยค่อนข้างเจาะจงมากเลยของสำหรับผมคนเดียวนะ
อืม อืม
ก็คือมังกรดำ
ทำไมครับทำไม
คือเราอะมองว่าที่เราทำอยู่อะ เริ่มจากเป็นความจริงเข้ามาละที่เราอยากได้แต่เรายังขาดเรื่องของเบอร์แข้ง ครับ กับสายเลือดที่มันดีจริงๆอะ
อืม
มันค่อนข้างบนเลยอะ
ครับ
คือผมเน้นเหล่ากอนะทำก็ไม่ได้ว่า
อย่าง
มั่วซั่วนะแต่คืออยากจะ มีเอาไปเสริมว่าเลือดดีขนาดเนี้ยมันก็ต้องมีดีอ่ะอันนั้นหนึ่งความเชื่อละสองก็คือ วิเคราะห์เชิงชนกับแต่ละตัวเนี่ยจะทำเป็น9ล้านเอ้ยมันเป็น
ลอนนี่
ลอนนี่บวกกับแม่ทัพใช่ไหม
ครับ
ก็คิดว่าหนึ่งแข้งลอนนี่มามีลูกยัด แต่อันนี้ตามที่วิเคราะห์ก่อนมาเห็นน่ะ
ครับ
แล้วก็แม่ทัพก็ ต้องมีเหลี่ยมแน่ๆอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
แล้วก็มันก็เป็นอย่างนั้นแล้วก็มังกรดำคือเราอยากได้เบอร์แข้งก็แค่นี้ไงคิดง่ายๆไม่ได้
ใช่ใช่จากลูกมีเหลี่ยม
อืม
คิดอะไรเยอะซับซ้อน
อืม
ก็มองว่าควรจะออกมาอย่างนี้แหละแล้วเสร็จเรามีแข้งหน้าอยู่แล้วเราแผลเราบางหน่อยเราเป็นแก่งไก่ที่ บินไก่เหนือเนาะมันก็บินมันออกแข้งเร็ว
ครับ อืม
ถี่อะไรเงี้ยมีครบแต่การที่เราจะ เป็นที่ ที่แบบใช้ได้ทุกทั่วประเทศอ่ะมันไม่ใช่เฉพาะเหนืออย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้คือโจทย์ที่เราต้องพัฒนาครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ยังต้องเติมนะที่เป็นเหตุที่มาวันนี้ผมก็ยังเป็น FC จะทำอยู่ <laughs> ยังหนักแน่นอยู่ใช่ในมุมการพัฒนานะ
<laughs> อ่าอ่าอ่าครับ
ที่ทางเราอะทางนู้นอะมันก็น่าจะเอาไปทำชั้นเดียว มองเกมออกเลยใช้อะไรมันไม่ต้องไปเสียเวลาแค่นั้นเองที่หลายๆชั้นอย่างเงี้ยอันนี้มุม
น่าจะใช้ได้เลยอ่า อืมอืมอืม อืมอืม
แต่ผมว่าจริงนะเพราะทำของมีเหลี่ยมอยู่แล้ว
มองผม ถูก
ครับ
ถ้าเอาไก่ยืนๆไปทำก็ต้องสองชั้นนะ
ต้องสองชั้นใช่เพราะผมก็ทำโกเซมมาก่อนไงเมื่อก่อนก็พอจับทางได้เนี่ยมันก็เลยรู้
อืมอืม ครับ
แล้วทำนี่ เป็นพ่อตัวเดียวที่หัวไม่ยอมลงเลย
อืม
นั่นอ่ะ
ถ้า
ไม่มีพันขึ้นพันลงนะไม่มีไม่อืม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 
ไม่มีพันขึ้นพันลง
แล้วก็เป็นตัวเตะมีลูกเตะเตะยัด
ใช่ใช่
เตะยัด
มันค่อนข้างครบในตัวมันทำมันกับไก่เหนือก็มันง่าย
เราก็ไปเติม speed อีกนิดอีกหน่อย
นิดหน่อยใช่
ใช้ได้ละกลมกล่อม
ใช่ ใช่กลมกล่อมประมาณนั้น
นะครับ <laughs> ส่วนไอ้ตัวอื่นเนี่ยอย่าง อะไรวะ วาซาบิอย่างเงี้ยอันนั้นมันเป็นความดิบโหด
อืม ใช่
ลูกประชิดอย่างนั้นนะครับลูกประชิดลูกดึงเหมาะๆลูกจับมันมั่นอย่างนั้นนะเอาให้
ใช่ ถ้าเราโฟกัสเนี่ยที่ว่าเราขาดตรงนั้นเราก็มองหาวาซาบิได้
ใช่ครับ
อย่างเงี้ยแค่นั้นเอง อืม
แล้วมันด้วย DNA ที่เขาจ่ายลูกไปก็
เป็นอย่างนั้นแนวนั้นอย่างเงี้ย
แนวนั้นนะครับก็เป็นการ ทำร่วมกันนั่นแหละ
ใช่
นะครับทำร่วมกัน
แต่จริงๆวันนี้เอามาฝากก็ฝากวาซาบินะ <laughs> งงไหมย้อนสอน <laughs>
<laughs>
แต่ว่าก็ได้จะทำไปอยู่นะ
นะครับ ก็เป็นอะไรที่ ข่าวสารสำหรับเพื่อนๆห่างหายไปนานสำหรับทำ YouTube นะครับก็เดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวจะเริ่มทำละนะครับแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมี พากันไปเที่ยวซุ้มชิโนบินะครับ กับพี่เกียงแล้วก็อาจจะมีหลายๆซุ้มก็ติดต่อมาแล้วก็เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวจะ มาอัปเดตให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวคร่าวๆเท่านี้ก่อน
ครับ
นะครับ รอดูว่าสิ่งที่ผมกับ CX มาเอาขึ้นไปทำที่เหนือเนี่ยแล้วก็สิ่งที่เอาที่เหนือลงมาทำไว้ที่พี่เกียงแล้วมันจะออกมาเป็นผลผลิตแบบไหนเป็นอะไรแบบไหนสิ้นปีเนี่ยน่าจะรู้นะ
แบบไหน ใช่ครับ
นะครับ
น่าจะได้เตะแหละสิ้นปีมา6 เดือนกว่า
ก็น่าจะครบแล้วมั้งคงไม่อะไร
อะไร
โอเคขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะครับสวัสดีครับ
ครับ
จบมาง่ายๆอย่างนี้แหละ
<laughs> ผักดิบเลยนะ